สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อสิ่งที่เขาไม่อยากบอกให้คุณรู้ เรื่องอะไรเอ่ยที่เขาไม่อยากบอกให้คุณรู้ เขาคนนี้ก็คือคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่นะคะ คุณนึกถึงใครก็คนนั้นเลยนะ Knave of Swords Knight of Chalice Knight of Swords Nine of Swords โอ้โห ทำไมดาบเยอะจัง <laughs> 6 ดาบ มีแต่ดาบเลยเนาะ 6 ดาบ 5 ดาบ 5 เหรียญ โอเค ดูเหมือนว่าตอนนี้เขามีเรื่อง เครียดๆอยู่เนาะ ดาบออกมาเต็มเลยนะคะ มีเรื่องเครียดๆมีเรื่องที่ เป็นกังวล เหมือนเครียดมากจนนอนไม่หลับ ในบางครั้งนะคะ ดูเหมือนชีวิตกำลังอยู่ในช่วงที่ต้องดิ้นรน ต่อสู้ กับปัญหา อุปสรรคในชีวิต เหมือนคนดวงตกอะเอาจริงๆนะ ผู้อ่านรู้สึกอย่างนั้นอะมันเหมือนกับว่า ไม่ได้มีปัญหาแค่เฉพาะกับ เรื่องงานเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะมีปัญหากับบุคคลด้วยอะเป็นตัวบุคคลเช่น เพื่อนไม่จริงใจ เพื่อนหักหลัง ไว้ใจใครไม่ได้อะไรแบบเนี้ย มันเหมือนจะแบบ เหมือนช่วงขาลงของชีวิตอะ อะไรอะไรก็ไม่ดี <laughs> อะไรอะไรก็ดูแย่ไปหมด ดูเหมือนเป็นช่วงที่ต้องดิ้นรนต่อสู้ เขาดูมีปัญหาเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ เรื่องงานเรื่องเงิน เงินฝืดเคือง หรือว่าเรื่องของการเงินมีปัญหา คำว่าการเงินมีปัญหาของแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน บางคนก็คือฝืดเคืองไปเลยแบบ ไม่มีเงินพอที่จะหมุน อาจจะถึงขั้นต้องกู้หนี้ยืมสิน ชักหน้าไม่ถึงหลังอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ แต่บางคนก็คือ เขาอาจจะมีฐานะดี แต่ก็การเงินมีปัญหา คือมันไม่ไหลลื่น บางคนเหมือนจะรวยนะ ทุกคน นึกภาพออกไหม บางคนรวย ดูเหมือนมีทรัพย์สินมีเงินทองมากมาย แต่ว่า เขาก็มีหนี้สิน มีหนี้สินที่เขาจะต้องจ่ายเป็นประจำ จ่ายเป็นงวดงวดอะไรอย่างนี้ แต่เขาก็ยังใช้ชีวิตได้ปกติ ทีเนี้ยถ้าสมมุติเขาเป็นกรณีนี้ คนคนเนี้ย ถ้าสมมุติเป็นกรณีที่เป็นคนที่มีฐานะ มีการเงินดี ดูร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเขาก็อาจจะมีหนี้สินที่ต้องใช้ที่ต้องจ่ายเป็นงวดๆ แต่ทีเนี้ยช่วงเนี้ยมันเหมือนกับว่าที่เคยมีจ่ายเป็นงวดๆ มันฝืดเคือง มันมีไม่พอจ่าย มันติดขัด มันมีปัญหา การเงินมันไม่โฟลว์ คือพวกนักธุรกิจหลายๆคนมักจะเป็นหนี้แบบเป็นเครดิตอะค่ะ เหมือนเขาเอาเงินมาลงทุน แต่ด้วยความที่เขามีเครดิต เขาสามารถกู้เงินมาจำนวนมากเพื่อเอามาลงทุน แล้วเขาก็ได้เงินมา ก็สามารถเอาไปหมุนในธุรกิจของเขา และสามารถเอาไปใช้หนี้ธนาคารหนี้ที่เขากู้มาได้ อะไรแบบนี้ คือมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆ มันก็จะโฟลว์อะค่ะ ใช้ไปเรื่อยๆ ก็มีเงินใช้ด้วย มีเงินจ่ายหนี้ คือจ่ายหนี้มันก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เขาก็จะมีเครดิตของเขาว่าจ่ายเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย แต่ทีเนี้ยถ้าเป็นกรณีนี้ มันก็เกิดปัญหาที่ว่า จากที่เคยโฟลว์ทุกอย่างราบรื่น มีเงินใช้จ่ายคล่องมือก็เริ่มไม่คล่องละ เงินที่เคย มีพอจ่ายเป็นงวดงวดเอาไว้ผ่อนหนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็เริ่มไม่มี มีไม่พอ มันดูฝืดเคือง ดูอัตคัดอะค่ะ มีปัญหาเรื่องการเงินและการงาน การงานของเขาเนี่ยผู้อ่านมองว่าเหมือนเขาคิดการใหญ่ เขากำลังคิดการใหญ่และเขากำลังอยากที่จะขยับขยายการงานของเขา แต่การเงินมันดันมาฝืดเคือง การงานกับการเงินมันไม่สัมพันธ์กัน ความคิดของเขามีความอยากที่จะ พัฒนา อยากที่จะต่อยอด อยากจะขยับขยายให้มันใหญ่โตขึ้น แต่การเงินอะ มันไม่เอื้ออำนวย เขาก็อาจจะคิดเรื่องนี้เครียดเรื่องนี้ว่าเขาจะทำยังไงดี เขาจะไปกู้เพิ่มไหม หรือเขาจะไปยืมใคร เขาจะทำยังไงถึงจะให้มีเงิน เพียงพอ ที่จะมาใช้จ่ายหรือเอามาลงทุน หรือถ้าเป็นกรณีของคนที่ไม่ได้เป็นนักธุรกิจไม่ได้ลงทุนอะไรอย่างเงี้ย หนึ่งก็คือการเงินฝืดเคืองอ่ะแน่นอนล่ะ นะคะ อาจจะมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายแบบ จำเป็นต้องจ่ายแบบไม่เต็มใจอะค่ะ อาจจะใช้จ่ายไปกับเรื่องของการเจ็บป่วยก็ได้นะ เรื่องของการเจ็บป่วย มันป่วย มันต้องเข้าโรงพยาบาล มันจำเป็นต้องจ่ายเงิน หรือตัวเองอาจจะไม่ได้เจ็บป่วยหรอก แต่คนรอบข้างญาติพี่น้อง พ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย อาจจะเจ็บป่วย อาจจะต้องเอาเงินไปรักษา มันมีเรื่องให้เสียเงิน มีเรื่องให้ต้องใช้เงิน ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก จะไม่ใช้ก็ไม่ได้ หรือบางคนมีคนมาหยิบยืม และคนคนนั้นก็คือเป็นคนที่ เขาไม่สามารถปฏิเสธได้ด้วย จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่จะเป็นผู้มีบุญคุณ ผู้มีพระคุณของเขา หรือเป็นพ่อแม่เป็นญาติพี่น้องของเขามาขออะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าถ้าเป็นกรณีของคนมายืมเงินนะ เขาจะรู้สึกว่า มันจำเป็นต้องให้อะถึงจะไม่ได้อยากให้แต่ก็ต้องให้ แล้วบางทีรู้ด้วยนะว่าให้ไปแล้วก็อาจจะไม่ได้คืน แต่ทำอะไรไม่ได้อะ เป็นแบบนั้นนะคะ เป็นกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอะลักษณะอย่างนั้นเลย หรือไม่ก็ ถ้าไม่อย่างนั้นนะ เอาจริงๆถ้าเขามาฟังเองอะผู้อาจจะแนะนำเขาว่าให้เขาเอาเงินอะไปซื้อสิ่งของที่มันมีมูลค่าเช่น ซื้อบ้านหรือซื้อรถอะไรแบบเนี้ยเป็นการแก้เคล็ดอะ ดีกว่าที่คนจะให้คนอื่นมายืม คือเอาเงินไปจ่ายตรงนี้ ใช้กับตรงนี้ แต่ว่าอย่างน้อยๆอ่ะ เรายังมีทรัพย์สินเป็นของเรา ถูกไหม ถึงแม้ว่าเงินเราจะใช้ไปแล้ว จ่ายไปแล้ว เงินสดไม่อยู่กับตัวเราแล้ว แต่มันไปอยู่กับสิ่งของที่เราซื้อ และไอ้สิ่งของสิ่งเนี้ยเป็นชิ้นใหญ่ใช่ไหม เขาไม่สามารถมาขอหรือมาหยิบยืมเราไปได้ มันเป็นบ้าน มันเป็นรถอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นผู้อ่าน ถ้าเขามาฟังอ่ะ ผู้อ่านก็จะแนะนำอย่างนี้ แต่ว่า เขาคงไม่ได้มาฟังเนาะ เป็นคุณฟังเอง และเรื่องเนี้ยเขาไม่อยากให้คุณรู้ เขาจะไม่บอกคุณ ถ้าคุณจะรู้คุณก็คงต้อง ไปแอบสืบเอาเอง หรือถ้าเขาบอกคุณ เขาก็จะบอกคุณไม่หมด เขาไม่อยากให้คุณมา เป็นทุกข์เป็นร้อนกับเขาด้วย แล้วช่วงนี้เขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณด้วยนะ ไม่ค่อยได้ใส่ใจ ไม่ค่อยได้สนใจ ในเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์ เพราะเขามีเรื่องอื่นให้ต้องเครียด ถ้าสมมุติว่าเขาหายไป หรือเขาไม่ entertain คุณ ไม่มาใส่ใจคุณ ไม่มาสนใจคุณ ไม่ให้เวลากับคุณมากพออะไรเงี้ย คุณก็ ต้องทำความเข้าใจเขาด้วยนะ เพราะตอนนี้เขามีเรื่องเครียดมากจริงๆ มีปัญหามากมายจริงๆ และอาจจะถูกเพื่อนเนี่ยทรยศหักหลังแทงข้างหลังหรือเอารัดเอาเปรียบ ถ้าเป็นไปได้สมมุติว่าจริงๆถ้ามันเรื่องยังไม่เกิดกับเขา ซึ่งผู้อ่านก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นหรือยังอะ ถ้าเป็นไปได้ ถ้าคุณเตือนเขาได้ ก็เตือนให้เขาระวังคนใกล้ตัว หรือว่าคนที่เขาไว้ใจเพื่อนฝูง คนรอบๆตัวเขาอะค่ะ มีโอกาสที่จะสร้างปัญหาให้กับเขาอะ แบบเอาเปรียบเขาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตัวเขาเองก็ อาจจะปฏิเสธไม่ได้ อาจจะจำเป็นต้องยอม บางคนรู้ตัวเลยอะว่าถูกเอาเปรียบ แต่ปฏิเสธไม่ได้ ก็ต้องยอมอะไรอย่างเงี้ย ก็มีนะ เฮ้ย นั่นแหละ ก็อย่างที่บอกนะคะ เหมือนช่วงดวงตก ดูเหมือน <laughs> อะไรก็ไม่ค่อยดีนะ โอเค ประมาณนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาไม่อยากบอกให้คุณรู้ คือ ปัญหาหรือความทุกข์ยากความลำบากของเขา ในชีวิตในช่วงนี้นั่นเอง ผู้อ่านว่าเขาไม่อยากให้คุณมากังวลกับเขาอะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ